มาจ้าพัสดุมาส่งแล้ว เรามาแกะมาลุ้นพร้อมกัน ปลาทูมาดูเร็ว มีสั่งอะไรมาในพัสดุ แกะแล้ว อึ๊บ อึ๊บ มาแล้วค่ะ แทนแทน นี่ ขนม รู้แล้วใช่ไหมปลาทูว่าขนมในกล่องไม่ใช่ของหนู แต่เป็นของเด็กๆที่บ้านมีมีน อาหารผสมจ้า อาหารหลัก ซื้อมาผสมกัน แล้วก็ขนมเยอะแยะมากมายนะ ซื้อมาให้เด็กๆลองกินกัน ดูปลาทูมองหน้า มีสั่งอะไรมา แม่ใหญ่ แม่ใหญ่สั่งอะไรมาเนี่ย คุกกี้ คุกกี้ แล้วก็คุกกี้ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าของตัวจริงนะ เจ้าของพัสดุตัวจริง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ไม่ใช่ของปลาทูค่ะ ไปดูเจ้าของพัสดุตัวจริง จ๊ะเอ๋ เจอแล้ว เจ้าของพัสดุตัวจริงก็คือ น้องวาซาบินั่นเอง น้องวาซาบิกับโซบะนะ เป็นเจ้าของพัสดุที่มีสั่งมานะ มาดูเลยว่าแม่สั่งอะไรมาให้กินบ้าง ไหนไหน มีอะไรให้กินบ้าง ขอดมหน่อย นี่อะไร นั่นอะไร นี่ขนมเบนโตะ กินให้มีดูหน่อย อะไร อะไร งับ ไหนมี ไม่เห็นจะมีเลย เอามากินอีก เอามาชิมอีก เอาห่อนั้นมาชิม เอาห่อนี้มาชิม ส่วนตัวนี้เป็นอาหารหลักนะทุกคน ลองแกะมาดูแล้ว เขาห่อมาอย่างดี เขาบอกเป็นอาหารนำเข้า ดีเลย มีจะได้เอามาผสมกับอาหารที่เด็กๆกินอยู่นะ แล้วก็ให้เด็กๆเปลี่ยน จะได้ไม่เบื่ออาหารกันเนาะ ไว้เจอกันเปิดพัสดุ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย